ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ สาธุ
ครับสายสิญจน์ม้วนได้เลยนะครับอยู่ตรงไหนเอ่ยนะครับ ครับก็เป็น
เก้าอี้ ถวายแล้วครับ
ถวายแล้วครับ
และเก้าอี้ อยู่ในเขตแล้ว
ครับก็เป็นการ ถวายกุฏิสงฆ์นะครับพร้อมด้วยเก้าอี้ 1,000 ตัว นะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับลำดับต่อไปก็จะเป็นการอนุโมทนาให้พรนะครับ
เดี๋ยวเอาใส่ถังสินเนี่ยมาให้พ่อถวายพระขันนี่แล้ว ประธาน
ครับเจ้าหน้าที่นะครับนำสายสิญจน์ ไปถวายที่หลวงพ่อพระครูโสภิตมงคลการนะครับ